แค่ไม่สตันก็ถ่วงได้แล้วจังหวะเขาจะตีประตูเห็นไหมเราโดดดอกไม้เขาพังแม่งวิ่งไปที่ตู้แม่งก็
เดี๋ยวโดนแก้เชื่อกูดิโดนแก้แน่แอนิเมชันมันเอ๋อแบบ
ไปแล้วค่ะพี่ martiie แค่แวะมาต่อฝันดีค่า
สวัสดีครับ
ผีเกิดข้างล่างแน่เลย
มันจะเกิดกลางๆไว้แล้วแต่ว่ามันจะเดินขึ้นหรือเดินลงอ่ะ
ผีหลับปะเนี่ย
เฮ้ยมันมันพังอยู่ข้างล่างมันพังมันมันไล่พังประตูหมดเลย
ตรงนี้มีที่สวด เฮ้ยขึ้นมาแล้ว ไอ้เหี้ยเขาไปย่อใส่เขาไอ้
เฮ้ย
กูว่ากูโดนแน่เลยว่ะ <laughs> รอบเนี้ย
ผีอยู่นี่นะโดนไล่
ผมไม่ใส่ตะปูให้
วิ่งกลับจุดเกิดนะข้างล่าง ผีอยู่นี่ผีอยู่นี่
โหข้างล่างตัวนี้ไม่มีไม่มีคนลงมานั้นเลยว่ะโดนทำลายหมดแล้ว ผีเฟส ผีเฟสผีเฟสอยู่
อยู่กับผม ก็มาดิ อ้าวโถ จากข้างบนลงข้างล่างก็รู้อยู่
ที่หลังใช้ balance เลย ลงไปไม่เสียเลือด
<chuckles> ต้องตั้งเครื่องใหม่วะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเล่นไปเรื่อย
ไม่เขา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 แคมป์ไหมเนี่ย
สวยข้างล่างตั้งใหม่ได้แล้ว
เฮ้ยเขาวิ่งเร็วจังอะ
ไอ้ฆาตกรเปิดโปรมันชื่ออะไรนะเมื่อวานน่ะ
อยู่ผมนะอยู่ผมนะไม่ทิ้งนะ อยู่ผมอยู่ผม
ๆอะไรนะ
มันจะมีฆาตกรที่มันเปิดโปรจำชื่อมันไม่ได้
ฆาตกรเปิดโปรเหรอ
ที่มันวิ่งเร็วอ่ะเออชื่ออะไรสักอย่างวะ
อยู่ผมอยู่ผม
มันใช้ทุกเกมเลยนะเว้ย
ใช่เหรอ
เออ ขายโปรอ่ะคนขายโปรอ่ะ
ยังอยู่นะยังอยู่นะ เขาเจอคนที่ใช่วะ เขาเจอคนที่ใช่อ่ะ
เอ้า มันตามลงไปข้างล่าง
เออ เฮ้ยเขาเอาสุดเหรอวะ
เฟดเฟดไปนู่นไปไปไปคนปั่นไปคนปั่น
เอาทิ้ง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  ตู้จุกเด็กผมใช้ไปสองตู้เลยนะ
เฮ้ยโดนไล่ ผิวนี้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 
ฝั่งนี้ข้างล่างน่าจะมี
น่าเล่นข้างบนนะ
หา หาที่ใส่ทูบอีกอันหนึ่งไม่เจอว่ะ
เฮ้ยมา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 หิวะหิวะหิวะ
มันอยู่ตรงบันไดอันหนึ่งเว้ย
เอออ๋ออ๋ออ๋อกูลืมดูตรงบันได บันไดตรงกลางใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวกูไปเอาไปเอาทูบไปใส่ให้ นี่บันไดนี้ กูกำลังใส่ให้ ใช่ใช่ครับวันสุดท้ายแล้ว
โอ้โห โดนขัง วาร์ปเอ้า
ว้าไปไหนวะว้าไปหาฝั่งนู้นเลย
ตันหน้าผีไปก่อน
รอดกูจะรอดไหมเนี่ย
ไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยวสวดเดี๋ยวสวดต่อให้สวดต่อให้
เออกดก่อนแล้ววะ จะวิ่งไวจริงเหรอวะ มันต้องห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะอันนี้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยังวะ อยู่ไหนวะเฟดเฟดไปไหนไม่รู้อะ
ใครเจอที่ใส่ตามพิธีบอกหน่อยอีกอันหนึ่งอะ
เฮ้ยอยู่กับผม นี่ตรงนี้ตรงนี้
ที่ใส่ทำพิธีคืออะไรแท่นเหรอ
ปั่นอยู่นะ
เออแท่น
ไปตรงบันได
อยู่กับผม เอ้าหลุดหลุดหลุด
อีกอันหนึ่งมันอยู่ไหนแสดงว่าอยู่ข้างล่างฝั่งแน่เลย
หลุดนะ
โดนไล่โดนไล่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
โอเคโอเค
โอ้ยไล่ก็ไล่เหอะมีที่เยอะขนาดเนี้ยมาเลย
เฮ้ย โอ้แล้วมากูตอนมานาหมดไอ้เหี้ย
ไม่บริหารจัดการเลยวะพี่เอกนี่
ตู้ดิพี่
ก็ไหลก็กูวิ่งฟาร์มของให้พวกมึงอ่ะ
กูถึงว่าทำไมบอก stamina หมดไว
<laughs> เลือดผมเหลือครึ่งเดียวว่ะ โดดจุกเด็กจนเหลือเรื่องครึ่งเลือดครึ่งเดียวอ่ะ
พี่แอน ต้องเปย์น้องแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวลากมันไปสายสิญจน์ สักพักนึงก่อน โดน นี่แน่
อุ๊ยโทษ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 
เฮ้ยมันมันมาเป็นคอนเสิร์ตป่ะโอเค
เดี๋ยวมานะ
ผมจะวิ่งไวขึ้นกว่าเดิมจริงเหรอวะ
เฮ้ย
อ๋อนี่ไงไอ้สีฟ้าฟ้า
ฝังพอ
เออ โยนน้ำใส่ไหม
มันเอื้อแอ้อยู่บนหัว
บอดว่ะ
ตายเนี่ย
เสร็จนะเสร็จนะพี่เอก
<laughs> บอดว่ะ
หาหาของตีเลย
ไอ้สีฟ้าฟ้านี่เหรอ วิ่งไวมากเหรอ
มันดูผิวขึ้นนะมันไม่ได้ไวขนาดนั้นนะ
มันมันขึ้นตัวแล้วมันมันหนีแล้ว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 
<laughs> อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลัวสายสิญจน์ดักทางมันไว้ก่อนเลย
ไปหากู
พี่เอกไล่ล่อเลยพี่โหดเกิน
ไวขึ้นเยอะอยู่เหรอ โอ้โห สักหมัดหน่อยวะ
สองทีคอนขึ้น
เฮ้ยหนี ผีหนี
อยู่ไหนวะ
ลงลิฟต์ไปหาลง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 ลิฟต์ไปหาเลย
ข้างล่าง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 
ลงลิฟต์ไปหาเลยกลัวลงลงลิฟต์ไปหาเลย
<laughs>
ผีผี
เฮ้ย
วิ่งตามผีอยู่ผีหนี
พัน พันพันสายสิญจน์มันไว้พันสายสิญจน์
ผีหนี
ไหนแล้ววะ เห็นแล้ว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  อุ้ยโอ้โหมันหลบวะ เอาสายสิญจน์เอาเอาสายสิญจน์ดักมันไว้เร็ว
เฮ้ยผีหนี
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนี้อยู่ข้างบนนี้
หาสายสิญจน์ก่อน
หนักข้างล่างไว้อะตรงเนี้ย
ผีวิ่งหนีเลยผีวิ่งหนีเลย
ต้องพามันมาตรงนี้
อุ้ยไม่โดนโอ้โห เฮ้ยมันมันมันล่อมันจู๊กว่ะมันจู๊กว่ะมันมันมี
ผีจุก
มันมีหยุดรอด้วยนะเว้ย ข้างล่าง สายสิญจน์โดนมั้น่ะโดนโดนสายสิญจน์ตาย
เฮ้ยตายเลย
ว่าแล้ว
หนีโดนสายสิญจน์ดัก
มันเฮ้ย
killer จุก
มันยืนรอกูอ่ะตอนที่กูต่อยไม่โดน เพลินเพลิน
เล่น killer ยังไงให้ถูกวะ